พี่แว่อยู่ไหมครับ ทางไหน โอ้ย
โอ้โห ทุเรียนปีนี้ทำไมมันออกดอกออกผลไวขนาดนี้วะเฮ้ย
พี่ช่วยผมหน่อยดิ
เฮ้ย เอ็งนี่มายังไงวะเนี่ยตกอกตกใจหมดเลย
ช่วยผมหน่อยดิครับพี่
ช่วยอะไรวะ ถ้าเรื่องเงินพี่ไม่มีให้ยืมนะเว้ย
ผมขอ200ไม่ใช่ครับพี่ไม่ใช่เรื่องนั้นโธ่เนี่ยพี่ใช้อะไรอ่ะทำไมทุเรียนที่สวนพี่อ่ะมันออกดอกออกผลเต็มต้นขนาดเนี้ยเนี่ยแต่ทุเรียนที่สวนผมอ่ะ ปลูกเท่าไหร่ก็ไม่โต ทั้งใบเหลืองแถมยังแคระแกนอีกต่างหากเนี่ยพี่มีเคล็ดลับอะไรอ่ะบอกผมหน่อยสิครับ
อ๋อ นี่พี่มีเคล็ดลับที่ไม่ลับมาบอกเองเว้ย
โอ้โหจริงดิพี่
จริง พี่มีเคล็ดลับที่ทำให้สวนทุเรียนของพี่สวยดกได้ผลผลิตเต็มเม็ดเต็มหน่วยขนาดเนี้ย แต่เองต้องตั้งใจฟังนะเว้ย
ครับผม
มา
ฟังเลยทีนี้เอ้า ชัดเจนครับพี่โอ้โหจริงดิพี่
ปลูกทุเรียนมาตั้งหลายปีแล้วไม่ค่อยออกดอกติดผลเลยเว้ย ปุ๋ยก็ใส่ยาก็พ่นประคบประหงมอย่างดีเลย ดูสิต้นนี้ก็ไม่แข็งแรง แคระแกนอีกต่างหาก เฮ้ย นี่ปุ๋ยอะไรวะเนี่ย เฮ้ย บ้าไปแล้ว แบบนี้ต้องจัดแบบจุกจุก ขอบคุณค่ะ สั่งปุ๊บ ส่งปั๊บ ช่วยในการดูดซึมลดต้นทุนและแรงในการดูแล VO17+ 500 มิลลิลิตร 1 ขวดผสมกับน้ำ 1,000 ลิตร เพียงแค่ฉีดพ่นไปที่กิ่งและใบให้เปียก หรือฉีดตรงโคนต้นไม้ เพียงเท่านี้ก็จะทำให้พืชดูดซับธาตุอาหารถึง 5 เท่า ฟื้นฟูพืชที่ขาดสารอาหาร แคระแกรน โตช้า กระตุ้นให้ต้นออกดอกและผลมากขึ้น
โอ้โหโอ้โหจริงดิพี่โอ้โหโอ้โหโอ้ my god มันยอดมากอย่างนี้ต้องเป็นเหมาซะแล้วโอ้โห
เฮ้ย เอ็งจะรีบไปไหน เฮ้ย มานี่มานี่ ไม่ต้องไปซื้อที่ไหนไกล สั่งซื้อได้แล้ววันนี้ที่ Shopee Lazada TikTok YouTube และ Google VO17 Plus โปรโมชั่นพิเศษเฉพาะลูกค้าที่สั่งซื้อวิดีโอนี้เท่านั้น ซื้อ VO17 Plus 3 ขวด แถมฟรี VO Root 999 USA 1 ขวด นอกจากนี้ยังมีสูตรอื่นๆอีกด้วยนะ VO Root 999 USA กระตุ้นให้รากเจริญเติบโต และแข็งแรงขึ้น VO Super Big X10 เพิ่มขนาดผลและเพิ่มผลผลิต VO Protect X99 ป้องกันโรคเชื้อราที่เป็นอันตราย VO Super Q X10 กำจัดแมลงทุกชนิดที่เป็นอันตราย